สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพบกันนี่แหละพี่น้องวันนี้สิไปส่งเจสสิก้า วันนี้ก็อากาศหนาวหนาวติดลบ1องศาพุ่นละความรู้สึก ติดลบ1องศาตามไอ สนามหญ้านี่เป็นนั่นเบิดพี่น้องเป็นอันหยังเขาเอิ้นไอน่ะนะเป็น frost เป็นน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> เป็นน้ำแข็งพี่น้องเป็นน้ำแข็งบัดนี้มันสวยมากมันแดดออก คันหนาวแต่ว่าแดดออกนี่มันสิบ่ค่อยหนาวปานใดถ้าสมมุติว่า ความหนาวแห้งแต่ว่า ความหนาวซ้ำกันถ้าบ่มีแดดนี่มันสิหนาวแห้งกว่าบ่มีแดดนะพี่น้อง เนาะเอาขึ้นหน้าลงมาแถวไวๆลูก แต่ดีไม่อยู่นะเร็วๆเข้า นางงามข่อยก็เลย บ่ได้อัน ถ่ายโบสถ์ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวอันใบไม้ออกมันสิบ่เห็นโบสถ์เด้อบัดนี้พี่น้อง โอ้ยเร็วๆคุณลูก มันว่าแม่นบักคางอยู่นี่ <laughs> ที่ก็ยับมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันสิยับไปเรื่อยๆทั้งพุ่น ย่านคนบ่ทันรถเด้ <laughs> เร็วๆเร็วๆเอา ไปหมดหรือยัง PE book อะไรนะ piano book เอาไปยังไปไปรีบเดินรีบเดิน ไป โทรศัพท์ เดี๋ยวแล่นนำรถซะเนาะ นางงามใหญ่นี่ แดดดีพี่น้อง สะออนแดดบ่เนี่ย มันสุดยอดอีหลีได้เมื่อใดแดดออกนี่ นั่นรถมาละ รถเหล็กยังนอมา บ่น่าสิแม่นเลขน่าสิเป็นเลข100พี่น้องถ้าจับเบิ่งรถเบิ่งโบสถ์ เลข100น่าจะไป106น่าจะไปรถ106บรรยากาศดีป่ะพี่น้อง มึงเอาเด้อสะออนน้ำข่อยแหน่ <laughs> มันหอดนาสปริงล่ะ มันหอดนาสปริงล่ะมันก็เป็นจังซี่พี่น้องนกเนกโอ้ย สิงสาราสัตว์ เบิ่ง โอ้ยแดดออก สิงสาราสัตว์จังซี่ล่ะพี่น้องคนอังกฤษน่ะข้อยสิเว้าพื้นคนอังกฤษสู่ฟัง เขาเจ้าสิออนซอนแดดนะพี่น้องเขาเจ้าสิออนซอนแดดคันเห็นแดดนี่เขาเจ้าสิพากันไปเที่ยวทะลงทะเลออกไปอัน ห้างออกไปย่างตาม เขาเอิ้นว่าหยังล่ะตาม ไอ้ในเมืองสินะพี่น้องเขาเจ้าไปย่างกันเด้ แดดออก โอ้ยไปจอบเบิ่งเจสสิก้าว่าหันนี่รถยังบ่มาอยู่พี่น้อง รถที่106นั้นมันยังบ่มา มาแต่รถ100 ไม้กำลังบานเบิ่ง ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ สีขาวหนุ่มฟ้าวจะใฝ่ ดอกไม้ ดูดอกไม้เพื่อความแจ่มใส <laughs> มันแดดออก ข่อยดีใจซื่อๆ พี่น้อง เบิ่ง หลังจากมื้อหันนี่มันแดดออก มันก็มืดละพี่น้อง ขี้เมฆหลายๆ มื้อนี้เบิ่ง อากาศหนาว มื้อนี้แมทธิวบ่ได้ไปโรงเรียน <laughs> เป็นหวัดตั้งแต่มื้อวันเสาร์บ่ ตั้งแต่มื้อวันเสาร์พุ้นพี่น้อง เป็นหวัดมื้อวันเสาร์ที่ไปเล่น พากันเล่นน้ำแล้วข่อยฮ้ายเอานะ อันพากันเล่นน้ำบัดนี้ อันข่อยผัดบ่ได้เข้าไปในบ้าน เล่นน้ำแล้วก็เปียกอะนะพี่น้อง เปียกแล้วก็นะ พากันนั่งเล่นเกมอยู่ ข่อยผัดบ่ได้อันเข้าไปในบ้าน บอกให้ไปอาบน้ำอะนะพี่น้อง ปกติละคันเล่นน้ำจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่าเล่นน้ำแล้วไปอาบน้ำสระหัวนี่ก็สิบ่เป็นหยังอะนะ แต่ว่าข่อยผัดคาดกหญ้านะ หญ้ามอสน่ะนะพี่น้อง ข่อยคาดกหญ้ามอส ข่อยก็เลยลืมเข้าไปทางใน แมทธิวก็เลยบ่ได้ไปอาบน้ำ ก็เลยเป็นหวัด ไอเจ็บคอขวกๆ อยู่ ข่อยก็เลยว่าอันบ่ต้องไปโรงเรียนดอก ไปโรงเรียนเดี๋ยวครูเขาสิโทรมาบอกให้ไปรับคือเก่า เพราะว่าอันยังมีไออยู่นะพี่น้อง ก็ถามว่าเป็นติดโควิดบ่ ก็คือสิบ่ได้ติดหรอก เพราะว่าเจสสิก้าก็ตรวจมื้อวานนี่นะว่า อันเขาสิตรวจทุกอาทิตย์เนาะ เจสสิก้าหลังจากที่ไปตรวจมื้อแรกที่เปิดเทอมเนาะ แล้วก็อาทิตย์ต่อมา แล้วก็อาทิตย์มื้อวานนี่เนาะ วันอาทิตย์ก็ตรวจแล้วก็บ่ติดอะนะพี่น้อง ก็คือสิ แมทธิวก็คือสิบ่ติดดอก คันสมมุติว่าแมทธิวติด เจสสิก้าก็ต้องตรวจแล้วก็ต้องติดคือกันนะ ก็เลยคิดว่าบ่ติดหรอก เพียงแต่ว่าอันไปเล่นน้ำฝน ไอ้น้ำฝน แปลว่าน้ำนั่นล่ะนะ เล่นน้ำอยู่นี่ เพราะว่าอากาศอยู่นี่มันหนาวอะนะพี่น้อง มันหนาวมันก็เลยเฮ็ดให้บ่สบายซี้เนาะ ก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นก็คงสิได้ไปโรงเรียนอยู่ดอก สำหรับแมทธิว อันนี้พี่น้องเขาเอิ้นว่าหญ้ามอสนี่ คันสมมุติว่าหญ้าอันนี้มันขึ้นแล้วมันก็สิกิน อันมันก็สิแบบว่าลามไปเบิดอะนะ หญ้ามอสนี่พี่น้องเห็นอยู่บ่ หญ้ามอสนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ หญ้าตัวนี้นี่ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นแล้วมันสิลามไปเบิด ข่อยก็พยายามถอนออกพี่น้อง แต่กี้มันหลายแฮง ถอนออกไปเรื่อยๆ หม่องเป็นขาวๆ ย่อมๆ เป็นหญ้ามอสพี่น้อง บัดนี้คันสมมุติว่ามันขึ้นหลายแล้ว มันก็เฮ็ดให้หญ้าจริงๆ อะตาย หญ้าจริงๆ ก็คือหญ้าพวกจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็สิลามไปเรื่อย ลามไปเรื่อย เฮ็ดให้สนามเฮาเป็นบ่ดีนะพี่น้อง ก็เลยพากันดึงออกทำความสะอาด ปีนี้หลายพี่น้อง ปีนี้ค่อนข้างจะหลาย เพราะว่าอากาศมันหนาวเย็น มันก็เฮ็ดให้หญ้ามอสมันเกิดเจริญเติบโตดีจั่งซี้นะ แมทธิวหยุดพี่น้องมื้อนี้คันสมมุติว่าอยู่ประเทศอังกฤษเนาะคันสมมุติว่าเด็กน้อยบ่ไปโรงเรียนนี่แม่ต้องโทรไปหาไปบอกโรงเรียนว่า เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียนบ่สบายบ่หรือว่าไปเฮ็ดธุระอย่างอื่น ถ้าสมมุติว่าบ่โทรไปเนี่ยครูเขาจะโทรมาเลยเด้พี่น้อง <laughs> เขาจะโทรมาเลยว่า เอาเป็นหยังแมทธิวคือบ่มาโรงเรียนสั่นสั่นสี่นะพี่น้องแต่กี้เนาะอันเจสสิก้านะบ่สบาย ปะเทื่อนี่อันมือแรกก็โทรไปอยู่จังซี่นะมือแรกมือที่สองบ่โทรไปบัดนี้ มือที่สองบ่โทรไป เขาก็โทรมาหาเลยว่าเอ้าเจสสิก้าคือบ่มาโรงเรียนจังซี่นะพี่น้องอยู่นี่นะผู้ใดสิขาดโรงเรียนบ่ได้ได้พี่น้องก็สมมุติว่าผู้ปกครองบ่ฮู้จังซี่นะไอ้บ่ว่าจะเป็นไอ้ประถมมัธยมเนาะแต่เจสสิก้ายังบ่เข้ามหาลัยข้อยยังบ่ฮู้ว่าอันมันสิคือกันบ่อาจจะบ่คือเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะแต่ว่าไอ้ประถมกับมัธยมนี่ก็คือมาตรฐานเดียวกันพี่น้องก็คือถ้าบ่ไปโรงเรียนนี่ต้องโทรผู้ปกครองนี่ต้องโทรบอกทางโรงเรียนว่าเป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียน เขาก็สิได้ฮู้เขาก็สิบ่ได้ห่วงกังวลอิหยังจังซี่นะเนาะนั่นล่ะก็เลยอันมาบอกสู่ฟังว่าความแตกต่างมันบ่คือกันกับบ้านเฮาเรื่องหนึงอะนะมื้อนี้ข้อยก็สิเฮ็ดบ่ได้มาเปรียบเทียบเด้อพี่น้องว่าดีบ่ดีจังไดแต่ว่ามาเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะอันลูกชายข้อยมื้อเช้านี่ข้อยก็ให้กิน อันอิหยังเพิ่นว่าอันฮอทดอกเนาะอันไส้กรอกอะนะพี่น้องไส้กรอกอันนี้กับขนมปัง ตอน7โมง <laughs> ตอนนี้10โมงอันย่างมาหาข่อยว่า แม่หิวข้าวเพิ่นว่าทำกับข้าวให้กินหน่อย <laughs> ทำกับข้าวให้กินหน่อยเพิ่นว่าโอ้ยสูจังซี่ล่ะค่ะสมมุติว่าเด็กน้อยอยู่บ้านมันก็สิมีภาระขึ้นจังซี่ล่ะพี่น้องภาระต้องหาอาหารหาแนวให้กินว่าซั่นสิซะข้อยก็สิเฮ็ดข้าวผัดพี่น้องข้าวผัดข้อยก็แบบง่ายๆสไตล์ข้อยคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งเนาะข้อยก็สิเอาน้ำมันใส่เนาะแล้วก็เอาอันฮอทดอกนี่ใส่คนบ่ใส่กระเทียมเด้อพี่น้องแม่ติวบ่กินกระเทียม จะเป็นยากลูกข้อยกินยากยากกินยากก็คือกินง่ายกินง่ายก็คือกินยากเนาะช่วงนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นบ่ก็ถือว่าดีขึ้นพี่น้องถือว่าดีขึ้น คนติดเชื้อก็บ่หลาย คนตายก็บ่หลายเนาะหลักสิบเนาะคนตาย คนติดเชื้อก็ประมาณหลักพันนะพี่น้องพันก็หาบ่หลายปานใดดอกพันจักพันล่ะข้อยบ่ได้เช็กมื้อนี้ข้อยยังบ่ทันได้ไปเช็กอยู่นะ <laughs> มื้อเช้านี้แดดออกพี่น้องมื้อเช้านี้แดดออกข้อยถ่ายบรรยากาศแดดออกให้เบิ่งเนาะสวยมาจักหน่อยครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครึ้มแล้วก็หนาวพร้อม คนบางคนก็นอนแม่ที่ก็อันอยู่เทิงเรือนอ่านหนังสือข้อยก็สิมาเฮ็ดอันข้าวผัดให้แมทธิวจักหน่อย10โมงข้อยก็สิเฮ็ดแนวกินให้พระสวามีข้อย เป็นอันอยู่เฮือนก็จริงนะพี่น้องแต่ว่าเวียกหลายหลายเวียกหลายเป็นตาหน่าย เฮ็ดง่ายๆนี่แหละเนาะอันช่วงนี้คนกะ หยุด คนหยุดงานโดนนะพี่น้องคนบ่ได้รับเงินจากรัฐบาลก็มีเด้ คนบ่ได้รับเงินจากรัฐบาลก็มีบ่ได้รับเงินช่วยเหลืออีหยังจังซี่นะพี่น้องเป็นบางกรณีบางอย่างมันก็รับ มันมีเงื่อนไขในการไอ้รัฐบาลเขาซอยนะบางคนเขาก็บ่ได้ซอยบางคนเขาก็ซอยอีหยังจังซี่นะพี่น้องมันบ่ได้ เบิดซุคนว่าซั่นสิซะขนาดข่อยรัฐบาลซอยข่อยก็ยังสิเกือบตายแล้วพี่น้อง <laughs> แต่สมมุติว่า ปิดล็อกอีกปีหนึ่งพวกข่อยตายแท้ๆนะ เงินเก่าก็เอามาใส่เบิดนะพี่น้องตอนแรกว่ามันสิไข่ถ้าเบิ่งเดือนเมษานี่พี่น้อง เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอันอย่างอื่นนำนะอย่างอื่น พอน้องเจสสิก้าก็ไปตัดแว่นตามันก็เลยแบบว่าอันรายจ่ายมันก็เกินงบนะพี่น้อง โอ้ย ข่อยก็ภาวนาพี่น้องภาวนาให้อันเดือนเมษานี่เขาเปิดเบิดซุสิ่งทุกอย่างเนาะเปิดไปขายสิ่งขายของได้อีหยังจังซี่นะ เปิดไปขายสิ่งขายของซื้อของเปิดตลาดจังซี่มันก็สิ ซอยได้หลายเติบนะพี่น้องเพราะว่ามันก็ได้เงินรายวันเนาะไปขายของมันก็ได้เงินไปแล้วก็ได้เงินมาโลดนะพี่น้องมันบ่ได้ต้องท่ารายเดือนอีหยังจังซี่เนาะ บัดนี้ช่วงนี้คนบ่มีเงินล่ะเขาเจ้าก็ไปหาลักตัวพี่น้องซุมื้อนี้นะ เป็นไปทั่วเนาะอัน ไปหาลักไอ้ ลักของอะนะพี่น้องนำบ้านจังซี่นะนำบ้านนำหยังก็เขาไปงัดเขาไปแงะเนาะ ไอ้ ก็มีอยู่เรื่อยๆนะพี่น้องแต่ว่าหูยินข่าวแน่บ่หูยินข่าวแน่เพราะว่าเขาก็บ่ได้ติดตาม ตลอดนะพี่น้องบ่ได้ติดตามเบิดซุคนเนาะเดี๋ยวข่อยก็สิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะ ก็ใส่ไข่ลงไป2หน่วย แล้วก็สิใส่อันนี้ลงไปจักหน่อยพี่น้องใส่จักหน่อย จักหน่อยอันกินยากก็คือกินง่ายจักหน่อยมื้อนี้นะ จะใส่รสดีลงไปจักหน่อยใส่น้ำตาลใส่ซอสจักหน่อยก็โอเคแล้ว ผัดให้มันแห้งท่อนตัว
Are you cooking, my darling, or is you?
Yeah.
Yeah, are you?
Matthew, he hungry.
What is it?
Upstairs. He say, "Mommy, Mommy, I'm hungry."
Good lad. Feed him! Feed him, hun. Feed him.
<laughs> ใส่น้ำตาล
I'm hungry as well.
You already eat already.
I'm hungry every 5 seconds, you know.
You cannot eat that much. You have to teach your body.
My body has to fight something. That's what it's trying to tell me.
You have to eat the normal time, not eat too much. You might be
What?
overweight. Eat something else like banana or something else.
Yeah. Give me a banana then.
It's about 1 hour. Your food ready.
No. Yeah.
เมื่อคืนนี่ข่อยฝันประหลาดพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง แต่เกิดมาก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก็ฝันว่าข่อยนอนอยู่มุ้งกับเด็กน้อยคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ใน Facebook นี่ล่ะบัดนี้อันข่อยคล้ายๆว่าข่อยนอนตื่นขึ้นมายุงมันดูดเลือดข่อยแหมพี่น้องดูดเลือดข่อยแล้วก็คนอยู่ในมุ้งอะนะนอนอยู่กันสามคน เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะนอนอยู่ในมุ้งคือจังว่า เป็นลูกข่อยนี่ล่ะในความฝันเนาะเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยนอนหลับอยู่จั่งซี้เนาะบัดนี้ก็ยุงมากัดเต็มอยู่ยุงน่ะมีอันท้อง <laughs> เลือดเต็มท้องยุงอยู่พี่น้องแบบแนมไปเนี่ยอันท้องไข่อึ้งนึงอังลางอยู่เลือดเต็มนะพี่น้องเลือดเต็มท้องยุงอยู่ยังว่าบ่เทื่อนี่อันสักพักหนึ่งข่อยก็ตบยุงตบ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 จังไดก็บ่เบิดจักเทื่อนะพี่น้องเป็นยุงท้องแดงจึ่งคืงจังคางอยู่แบบท้องมันเต็มมีแต่เลือดน่ะนะพี่น้องเขาว่าอ้าวเขาว่า อันมุ้งมันไปอัน เออมันจะไหนมุ้งมันหัวมุ้งมันเป็นหัวนะมุ้งมันเป็นปองอะนะพี่น้องมุ้งมันเป็นปองอยู่หม้องใดเขาก็ไปหาข่อยแนมไปแนมมาผัดไปเห็นแมงเม่าเผือกพี่น้องเป็นแมงเม่าเผือกมันบ่สีดำอะนะมันเป็นสีแมงเม่าเผือกสีออกขาวๆนวลๆน่ะนะพี่น้องขาวๆนวลๆสีครีมๆน่ะข่อยผัดไปเห็นแมงเม่าเผือกมันผัดแล่นแล่นอยู่ทางหลังมุ้งอะนะพี่น้องแล่นวีบลงมาตารางแล่นไปพุ่นประเทื่อนี่อันพอเห็นแมงเม่าเผือกแล้วบัดนี้เห็นแมงงอดเผือกอีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆแมงเม่ากับแมงงอดมันคือกันพี่น้องอันบัดนี้ข่อยก็เอ้าแมงเม่าแมงเม่าแมงเม่ามันสิเข้ามาในมุ้งอีหยังจังซี่นะก็เว้ากันจังซี่เนาะกับคนอยู่น่ะก็ว่าไปจับมันจับมันระวังมันสิตอดอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องก็พากันอันสิไปไล่มันแต่ว่าหันอยู่ในมุ้งอยู่เด้ข่อยกับอีกคนผู้หญิงผู้หนึ่งอะยังอยู่ในมุ้งอยู่แต่ว่าหันแมงงอดกับแมงเม่าอะมันแล่นสวนสนามกันอยู่ข้างนอกอะนะพี่น้องแล่นไปแล้วก็แล่นมาก็พากันแนมหาว่ามันอยู่ไสมันอยู่ไสมันสิเข้ามาบ่อีหยังจังซี้จ้ะเออแปลกประหลาดบ่เคยฝันเห็นแมงเม่าแมงงอดจักเทื่อพี่น้องแมงเม่าก็คืออันแมงป่องแมงป่องแม่นบ่ แมงเงาแมงป่องเออแมงเงากับแมงป่องเนาะ แมงงอด scorpion บ่แมงงอด <laughs> แมงภาษาอังกฤษว่าจังไหนคือแมงเงากับแมงงอดอะล่ะมันโตมันคือกันพี่น้องแมงเงากับแมงงอด
Scorpions, are they? ไม่รู้
เออ scorpion big one ใช่ไหม
No,
แมงงอดกะ
I'm going now.
ไปไหนอ๋อได้ telephone อยู่ฮะ
I don't know.
เอามันอาจจะไม่เสร็จก็ได้เด้
Something about, but I'm just checking. I'll probably come back because I don't actually know what time the buses are.
อ๋อเหรอ แล้วละพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อย แนวกินแมทธิว แอบถ่ายไม่ดีเลยเพิ่งเพราะว่ากันแม่นข่อยไปถ่ายเลยเล่ากับสิแลนอย่างนี้นะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเน้องมื้อนี้ก็มาเว้า มาเมาม้อยหอยสังพาไปส่งเจสสิก้าเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ